สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะช่วงเช้านี้ค่ะสุชามีคาบว่างหนึ่งคาบเนาะค่ะก่อนที่สิไปสอนนะคะเฮาก็มาเตรียมความพร้อมกันก่อนแล้วก็มาเว้ากันถึงข่าวคราวของครูค่ะมีแนวอัปเดตแนวใดแน่พี่น้องเพื่อนครูแล้วก็ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับครูนะคะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็เป็นคลิปแรกเนาะที่สุชามาเว้าแบบนี้คือเว้าง่ายๆมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะมีความเคลื่อนไหวอีหยังแหน่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าหลายผู้หลายคนก็ถามว่าเอ้าสุชาเว้าเรื่องเกี่ยวกับในวงการข่าวครูสู่ฟังแหน่พะนะอ่ะเบื้องหลังออกโตแน่นิดนึง <laughs> ทั้งหลัง เป็นหนังสือที่ลงทะเบียนว่าได้แล้วค่ะก็เลยกองเอาเหยาะไว้นี่ก่อนเดี๋ยวลงทะเบียนแล้วเราก็จังสิจัดขึ้นชั้นเนาะค่ะก็อย่างที่สุชาบอกก็คือว่าตอนนี้สุชาย้ายมาอยู่ห้องนี้ใหม่เนาะค่ะอีหยังกะผนังยังบ่เรียบร้อยดีค่ะก็ต้องเดี๋ยวค่อยๆตกแต่งไปค่ะเดี๋ยวก็ไวๆนี่ล่ะค่ะสิมีความเปลี่ยนแปลงอย่างสวยงามขึ้นกับห้องสมุดโรงเรียนบ้านน้ำแปนของสุชาเนาะค่ะ <coughs> อ่ะ ไป เรื่องแรกเลยก็แล้วกันค่ะสุชาเข้าเว็บครูอาชีพ .com ค่ะพี่น้องค่ะมีเพิ่นผ่านหัวข่าวมาน่าสนใจเพิ่นบอกว่าอัดแก้หนี้ครูเหลวเพราะรัฐขาดความจริงใจ เสนอ2แนวทางในการแก้ปัญหาค่ะ ในเนื้อข่าวก็คือเพิ่นบอกว่ามื้อวันที่8ธันวาคมที่หอประชุมครุสภาค่ะ คณะอนุกรรมการกรรมาธิการค่ะพิจารณาหาสาเหตุและการแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูได้เชิญประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกว่า108แห่งทั่วประเทศร่วมประชุมเพื่อ <coughs> ขออภัยค่ะ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้สินครูอย่างเป็นระบบค่ะถึงระยะเร่งด่วนและก็ระยะยั่งยืนโดยดร.ปรีดาบุญเพลิงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคครูไทยเพื่อประชาชนในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาหาสาเหตุและก็แนวทางแก้ไขปัญหาหนี้สินครูสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าหลังจากคณะอนุกรรมาธิการได้ศึกษาสำรวจและก็ออกรับฟังความคิดเห็นจากผู้แทนครูผู้นำองค์กรวิชาชีพครูเครือข่ายพัฒนาคุณภาพชีวิตครูชมรมข้าราชการครูบำนาญโตแทนสถาบันการเงินและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั่วประเทศมาระยะหนึ่งแล้ว บัดนี้เพิ่นสามารถสรุปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้2แนวทางค่ะพี่น้องคะก็คือระยะเร่งด่วนกับระยะยั่งยืน ก็เลยจำเป็นต้องเอามาเว้ากันแล้วก็หารือกับกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศซึ่งถือว่าเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของครูอันนี้เห็นด้วยค่ะเพราะว่าครูผู้ใดก็ต้องเป็นหนี้สหกรณ์พี่น้องค่ะ <laughs> สุชาเองก็เป็นหนี้ของสหกรณ์ คือกันค่ะพี่น้องคะถ้าไม่มีหนี้ก็ไม่มีนั่นเนาะเพราะฉะนั้นก็คือว่าละเฮาก็ได้เนาะบางอย่างบางเทื่อบางที่เนี่ยเฮาก็จำเป็นต้องอาศัยเงินจากสหกรณ์ค่ะพี่น้องคะเอาว่าง่ายๆเนาะตั้งแต่ตอนสมัยสุชาเรียนป.โทเนี่ยค่ะคันบ่ได้สหกรณ์เนี่ยบ่จบพี่น้องคะเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮา ต้นทุนของเฮามันบ่เท่ากันค่ะแต่ละคนค่ะพอเข้ามาแล้วปุ๊บเฮาก็อยากเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเฮาก็ต้องเรียนต่อศึกษาต่อเพราะฉะนั้นสหกรณ์นี่ก็จำเป็นกับเฮาอยู่เว้าง่ายๆเพิ่นก็มีพระคุณกับเฮาอยู่ถึงแม้ว่าเฮาสิเสียดอกเบี้ยให้เพิ่นก็บ่เป็นหยังเฮามันก็จำเป็นเนาะเฮาเอาเงินเจ้าของมาใส่เอาเงินอนาคตมาใส่นะอ่ะบัดนี้มันก็เลยเฮ็ดให้ครูเป็นหนี้มาเบิ่งค่ะเพิ่นสิว่าจังไดต่อ ดร.ปรีดาเนี่ยค่ะเพิ่นบอกว่าสำหรับการหารือกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ทั่วทั้งประเทศเนี่ยเฮ็ดให้ได้รับฟังได้รับความคิดเห็นข้อเสนอแนะแนวทางแก้ไขความเป็นไปได้ที่มีประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูอย่างเป็นระบบจากประธานและผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทุกแห่งค่ะ เพิ่นเชิญประธานนำติเนาะประธานและก็ผู้จัดการสหกรณ์ทุกแห่งพร้อมเนาะค่ะโดยประเด็นที่น่าสนใจก็คือรัฐต้องมีความจริงใจที่สิแก้ไข จัดหาแหล่งทุนที่มีดอกเบี้ยต่ำอีกเทิงต้องมีการร่วมหนี้สินครูไว้หม่องเดียวมีสวัสดิการที่ดีในการดูแลซอยเหลือครูมีการแก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขหนี้สินครูและก็มีมาตรการควบคุมวินัยการใช้จ่ายเงินของสมาชิกที่เข้าโครงการอย่างชัดเจนเพื่อให้เกิดความยั่งยืนต้องมีการกำกับติดตามประเมินผลการดำรงชีวิตที่ดีอย่างต่อเนื่องและสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศเห็นด้วยพร้อมกับให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ซึ่งคณะอนุกรรมาธิการสิได้นำผลการประชุมสัมมนาในมื้อเนี่ยไปสรุปและก็เสนอที่ประชุมคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาเพื่อสรุปเป็นแนวทางแก้ไขหนี้สินครูอย่างเป็นระบบที่ชัดเจนยิ่งขึ้นต่อไปโดยเร็วที่สุดน้ำพร้อมค่ะพี่น้องคะ นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวค่ะเพิ่นก็รายงานมาว่า ในการประชุมรับฟังความคิดเห็นของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศในเทื่อนี้นะคะมีตัวแทนจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูต่างๆได้ลุกขึ้นอภิปรายอย่างกว้างขวาง โดยส่วนใหญ่แล้วค่ะเพิ่นก็สิเห็นตรงกันว่าการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูเนี่ยมันมีมาโดนแล้วแต่ก็บ่สามารถดำเนินการได้สำเร็จเพราะว่า ขาดความจริงใจจากรัฐบาลค่ะ แล้วก็บ่ควรใช้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือสกสคที่เฮารู้จักกันนี่ล่ะค่ะมาเป็นหน่วยงานในการแก้ไขปัญหานี้เนื่องจากสกสคนะคะ เขาเจ้าก็มองว่ามันบ่มีเม็ดเงินเนาะที่สิเข้ามาดำเนินการได้โดยตรงแต่ควรให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะคะ ทั่วประเทศ ซึ่งเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของครูเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ ดังนั้นการที่คณะอนุกรรมาธิการเข้ามาเว้าคุย แล้วก็ดึงสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเข้ามาร่วมระดมแนวคิดในการแก้ไขปัญหาก็เลยเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ถือว่ามาถึงทางสู่ความสำเร็จค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นกะมีที่มามาจาก เฟซบุ๊กเพจแอดเฮียเนาะ ข่าวจริงเข้าหูเพิ่นว่า เป็นเรื่องราวที่เอามาเว้ากันค่ะพี่น้องคะถึงปัญหาหนี้สินเนาะค่ะถามว่าเพิ่นก็พยายามบ่เพิ่นพยายามอยู่ดอกค่ะพี่น้องคะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ลงตัวค่ะ ตอนนี้สุชาก็รอเบิงอยู่ว่าสิ่งที่มันลงตัวที่จริงแล้วมันเป็นยังไงมันคืออะไรนะคะ เอาอยากให้ครูเหลือเงินเดือน 30% บ่ส่วนโตเหลือ 30% อย่างสุชาเนี่ยค่ะ เงินเดือนตีกลมๆเนาะ 30,000 จังซี้ค่ะพี่น้องค่ะ 10% กับ 3,000 เนาะ 30% ก็คือ 9,000 ค่ะพี่น้องค่ะ แล้ว 9,000 เนี่ยค่างวดรถไปแล้วอย่างเงี้ยครับพี่น้องค่างวดรถไปแล้ว 6-7 พัน มันก็เหลือ 2,000 มันก็ไม่พออยู่ดีค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นหนี้สหกรณ์แล้วเราสามารถเอาเงินหนี้ตรงนั้นนะคะไปจ่ายค่างวดรถจังซี่แหมพี่น้อง มันก็ไม่ต้องมาจ่ายรายเดือน ถึงแม้ว่าเงินเดือนเราจะเหลือแค่ 3,000 แต่เราก็ไม่ได้ไปจ่ายงวดรถมันก็เหลือเยอะกว่าอยู่ดี <laughs> สำหรับข่อยดอกว่าสำหรับข่อยเว้าเรื่องปัญหาของข่อย แต่ของคนอื่นข่อยบ่รู้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ได้เด้อเบิ่งกันเอานะคะอ่ะไปอีกจักข่าวนึงก็แล้วกันค่ะข่าวนี้พี่น้องคะนี่ค่ะ มาแล้วเมื่อคืนนี้สุชาเห็นแวบแวบบ่ได้เซฟไว้ใช่ล่ะเดี๋ยวหาก่อนเด้อส่วนมากข่าวครูก็สิมีแต่เกี่ยวกับอันเรื่องของอันช่วงนี้ก็สิเป็นเรื่องย้ายแน่นะพี่น้องเนาะเรื่องอันเรียกบรรจุแน่เรื่องอันรับสมัครไปหันไปนี่แน่ครับพี่น้องหนาวหนาวจังเมื่อเช้านี้มาออกจากบ้านข่อยนะพี่น้องมันเป็นแบบว่าบ่มีหมอกเด้เป็นแดดพอมาฮอดทางใกล้สิฮอดอันตีนภูกระดึงนะหมอกเต็มพี่น้องขามานี่พอเข้ามาใกล้ฮอดบ้านน้าแปนปุ๊บแดดออกบ่มีแดดดีอยู่ค่ะนี่ค่ะน่าสนใจตรงที่ว่าเพิ่นเอาเรื่องนี้นะคะพี่น้องมาจากกระทู้ของพันทิปค่ะแล้วเขาโพสต์ว่าถ้าลาออกจากราชการจะได้เงินจากกบข.ไหมครับคือคนที่สิลาออกเนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นบรรจุใหม่3 เดือนตัดสินใจลาออกในข้อความนะคะแล้วจะได้เงินจากกบข.ไหมอันนี้พอเพิ่นโพสต์ลงไปปุ๊บก็มีคนสนใจเข้าไปตอบเยอะแยะมากมายนะคะสุชาติก็เลยอยากเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังซื่อว่ามันเป็นแนวใดมัน แต่ละคนน่ะมีความคิดเห็นแนวใด เอาบอกตรงๆ ข้อยเป็นครูเนี่ย ข้อยก็บ่ได้ศึกษาเรื่องนี้จริงจัง ข้อยก็บ่รู้คือกันเด้ จนว่าข้อยมาพ้ออันเนี้ยพี่น้อง มาพ้อเรื่องเนี่ยค่ะ ข้อยก็อ่าน อ่าน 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 อ่านตามคอมเมนต์ <laughs> เขาเจ้า สิถูกสิผิดจั่งใดก็ผู้ใดมีความรู้จั่งใดก็ลองพิมพ์มาเว้าสู่สุชาฟังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ เจ้าของกระทู้เพิ่นโพสต์ค่ะ มื้อวันที่ 6 ธันวาค่ะ เพิ่นบอกว่า ถ้าลาออกจากราชการจะได้เงินจาก กบข. ไหมครับ คือผมเป็นข้าราชการใหม่ เฮ็ดงานได้ประมาณ 3 เดือนแล้ว แต่รู้สึกว่างานหม่องเนี่ยมันบ่เหมาะกับเฮา แล้วก็บ่มีผู้ใดคอยชี้นำหรือเป็นพี่เลี้ยงในการเฮ็ดงานให้กับเฮาเลย สิให้เฮาออกหน้าให้ตลอด ทั้งๆ ที่เฮาเพิ่งบรรจุใหม่ ยังบ่เป็นงาน แล้วก็ทุกมื้อนี้รู้สึกว่าตัวเองเฮ็ดงานบ่ค่อยมีประสิทธิภาพ เฮ็ดงานบ่ค่อยเข้าตาหัวหน้า ก็เพราะเหตุนี้เลยคิดว่าสิตัดสินใจลาออกจากราชการครับ คราวนี้เมื่อเฮาได้ออกจากราชการแล้ว เฮาสิได้เงินจาก กบข. ไหมครับ ว่าซั่น อู้ ตายแล้ว เอาตรงๆ นะคะ ถึงงานข้าราชการมันสิเป็นแบบ มันจะดูไม่ร่ำไม่รวยนะ แต่ว่ายุคโควิดเนี่ย ข้อยบอกเลย มันคือมันมั่นคงที่สุดนะคะพี่น้อง แล้วก็ไม่รู้สิ สำหรับคนอื่นนะ เขาอาจจะมีแนวคิดที่แบบเป็นติสท์ <laughs> เข้าใจคำว่าติสท์บ่พี่น้อง แบบว่าอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ บ่อยากเป็นข้าราชการ แต่สำหรับสุชา สุชามองว่าข้าราชการเนี่ยมันเป็นอะไรที่มั่นคง แล้วก็คือพ่อแม่เราอ่ะ คือจั่งข้อยเนี่ย พ่อแม่ข้อยเริ่มเฒ่าแล้วแม่นบ่ เราก็ไปหาหมอไปอิหยังดูปุ๊บ ถ้าเราไม่ได้เป็นข้าราชการเนี่ยพี่น้อง อุ้ย ข้อยบ่รู้ว่าข้อยสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่ารัฐดูแลนะคะ อันนี้นะ รัฐดูแล ข้อดีก็มีค่ะ แล้วพอเข้าไปทำงานใหม่ได้ 3 เดือน รู้สึกว่าอะไรก็ออกหน้า รู้ไหมว่าอันเนี้ยน่ะ ในฐานะที่ข้อยก็เคยเป็นคนใหม่เหมือนกันเนาะ ที่เพื่อนอยากให้เราออกหน้าเนี่ย เรามองให้มองเป็นโอกาสว่ามันได้ฝึกตัวเองด้วย แล้วมันก็มีโอกาสให้เราได้แสดงความสามารถ เฮาก็แสดงความสามารถเต็มที่พี่น้อง นั่นแหละ น้องๆ ที่เข้ามาใหม่อย่านะคะ อย่าแบบขี้ใจน้อย อย่ามองว่าเขาโยนงาน เอาตรงๆ บอกภาษาบ้านเฮา อย่ามองว่าเขาโยนงาน เขาบ่ได้โยนงานค่ะ เขาอยากให้เราฝึก ฝึกด้วยตัวเองค่ะ คือแล้วคนในวงการราชการก็คือ เอาตรงๆ เลย ผู้ใดก็ตามแต่ ถ้ามีคนมาสอนเฮาโยงๆ เนี่ย เฮาบ่ยอมรับ คือเรายอมรับแต่เราไม่ คือเหมือนได้ยินแต่เราไม่ได้ฟัง จนกว่าเราจะได้ใช้ในสถานการณ์นั้นจริงๆ มันก็เลยเป็นเทคนิคว่าทำไมเขาถึงไม่บอกไม่สอนเรา เขาให้เราค้นคว้าด้วยตัวเอง จนเต็มที่แล้ว แล้วค้นคว้าแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้ เข้ามาถามเรา เราถึงจะบอกอย่างเงี้ยค่ะพี่น้อง คือเขาต้องการแล้ว มันก็คือเฮานั่นล่ะ คันเฮาไปแนะนำคนที่เขาบ่ได้ต้องการที่สิหาเงินน่ะ เอาง่ายๆ เขาบ่ได้ต้องการที่สิหาเงิน เขาอยากนอนอยู่ซื่อ เขาก็ไม่สนใจนะ แต่คนที่อยากหาเงิน อยากมีงานทำ อยากได้งานทำ อยากได้เงินจั่งซี้ เขาเข้ามาหาเรา แล้วเราอธิบายอะไรให้เขาฟัง เขาก็จะฟัง มันเป็นเทคนิคเดียวกันค่ะ น้องๆ คนใหม่ๆ อย่าเพิ่งใจอ่อนใจน้อยนะคะ ย้อนกลับมาค่ะ มาเบิ่งกันตอบคอมเมนต์ เขาเจ้าก็บอกว่า 3 เดือนนี้ยังไม่ผ่านทดลองงานเลยนะ อาจจะคืนเงินต้นให้ ปล. ส่วนตัวคิดว่าถ้าบ่มีไผสอนก็ออกแบบระบบเฮ็ดงานเองเลย คิดเองทำเอง ผิดก็แก้ไข แล้วก็เอามาเป็นบทเรียน อันนี้ดีค่ะ อันนี้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ว่าเราต้องหาวิธีเอง เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราไปอยู่ในกรอบของกรอบเก่าๆ มันก็จะผลลัพธ์มันก็จะเป็นเก่าๆ พี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าเราบางทีเราคิดนวัตกรรม อันสิ่งที่เราทำน่ะ แล้วมันประสบความสำเร็จใหม่ๆ น่ะ เขาเรียกนวัตกรรมเนาะ <laughs> ก็เฮ็ดไปค่ะ เบิ่งความคิดเห็นนี่ค่ะ บอกว่าทุกอย่างเรียนรู้ได้ครับ บ่ฮู้ก็ให้ถามผู้รู้ แต่อย่าถามซ้ำในเรื่องเก่า การเรียนรู้งานต้องอาสาก่อนครับ ต้องเข้าไปซอย อย่าต้องให้บอก ที่สำคัญอย่าคิดว่าเฮ็ดงานแล้วมันสิเสียเปรียบคนอื่น ถ้าคิดแบบนี้มันเรียนรู้ได้ยาก พัฒนายาก เวลาที่ได้รับมอบหมายให้เฮ็ดงาน ขอให้มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุด บ่แม่นเฮ็ดแล้วต้องให้คนที่มอบหมายต้องมาตามแก้ทุกเรื่องไป แต่ถ้าบ่ไหวจริงๆ ก็อย่าฝืนครับ เดี๋ยวสิซึมเศร้าเข้าไปอีก อันนี้ดีค่ะ อันนี้คนที่ตอบเนี่ยน่าจะมีประสบการณ์เยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นคนมองโลกในแง่ดี มองแบบสุชาเลยค่ะ คือพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส คอมเมนต์นี่ อ่านดูแล้วคงไม่ใช่ข้าราชการครู <laughs> เจ้าฮู้ได้จั่งใด คือ <laughs> ข้าราชการครูนั่นล่ะ แฮ่งมีคนนั่นขี้น้อยใจดีคือหยังนี่เด้อ ข้อยบอกไว้ก่อน เบิ่งคอมเมนต์นี้ค่ะ ไม่มีใครสอนก็ใช้ Google ไม่งั้นก็เพื่อนต่างหน่วยงานครับ อย่าเพิ่งออก ทุกปัญหามีทางออกที่ดีเสมอ ค่อยๆ สู้ ค่อยๆ เรียนรู้ไป บ่มีผู้ใดเก่งมาหลังบรรจุทันที กว่าสิฮู้งานอาจใช้เวลาถึงปี บ่ซั้นเขากะบ่เอิ้นว่าผู้มีประสบการณ์ครับ ผมบรรจุครั้งแรกนั่งเหม่อลอย 3 เดือน ยืนงงในดงระเบียบพัสดุ กว่าสิพอเป็นปีกว่าแล้ว บ่มีผู้ใดสอนก็อ่านเอา อันนี้ดีค่ะ ก็คือหมายความว่าเขาบอกว่าเบิ่ง Google นะ อาจารย์กูนะมีหมดซุอย่างค่ะ แล้วก็หมู่ต่างหน่วยงานค่ะ ก็เป็นทฤษฎีไงคะพี่น้องคะ เป็นทฤษฎีคือมองข้ามรั้วนะเนาะ ก็คือเฮาก็เบิ่งว่าโรงเรียนอื่นเขาเฮ็ดจั่งใด หมู่ที่เฮ็ดงานแบบเดียวกันกับเฮาเนี่ย อยู่หน่วยงานอื่นนะ หน่วยงานอื่นนะ ไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนนะ หน่วยงานอื่นเนี่ยเขาทำยังไงนั่นแหละค่ะ ดีดีดี อันนี้นะ คอมเมนต์นี้บอกว่าได้เงินคืนเฉพาะส่วนที่เราออม อันนี้ตอบตรงคำถามดีนะคะ ก็คือบอกว่าได้เฉพาะส่วนที่เฮาออม อันนี้หน่วยงานบางแห่งเขาบ่สอนจริงๆ นะครับ ผมพอเข้าใจ เพราะมีคนรู้จักไปทำงานที่หน่วยงานหนึ่งนิติกรใหม่ บ่เป็นหยังอันนี้ให้กำลังใจมาแต่ว่าสุชากำลังหาคำตอบว่าสิได้เงินคืนบ่นะน้องเขาถามเนาะว่าสิได้เงินคืนบ่ อันนี้น่าตอบดีค่ะอันนี้ตอบดีได้ทั้งเงินที่เราถูกหัก 3% จากเงินเดือน และได้ส่วนที่กบข.สะสมเพิ่มให้ ตรงนี้ได้เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์จำไม่ได้หน่วยงานที่รับผิดชอบโอนเงินเข้าบัญชีให้คือธนาคาร บ่ออกชื่อได้บ่กรอกเอกสารตามแบบฟอร์มหาดาวน์โหลดในเว็บได้พร้อมหนังสือคำสั่งอนุมัติออกจากราชการโตเฮาก็สิได้ฉบับสำเนามาต้องถ่ายเอกสารเก็บไว้สำรองนำพร้อมแล้วก็ถ่ายเอกสารหน้าสมุดบัญชีพร้อมยื่นให้หน่วยงานต้นสังกัดเป็นผู้เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องผู้ลาออกจากราชการเซ็นรับรองเอกสาร เจ้าของบ่ได้หน่วยงานต้นสังกัดก็สิดำเนินเรื่องถึงกบข.โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณความคิดเห็นนี้ค่ะ เอาอีก ความคิดเห็นหนึ่งก็แล้วกันค่ะเพื่อนให้กำลังใจมาบอกว่าสู้ๆนะคะเราก็เพิ่งบรรจุข้าราชการครูเข้าเดือนที่5เดือนแรกนึกว่าจะตาย <laughs> ร้องไห้ทุกวันไม่ใช่ไม่เคยเป็นครูนะคะเป็นครูอัตราจ้างมา10ปีแต่อยู่โรงเรียนประถมมาบรรจุในโรงเรียนมัธยมสังคมคนละแบบเลยถอดใจจะลาออกแล้วค่ะตอนแรกแต่ก็ฮึบๆสุดๆมาเทอมแรกไม่มีตารางสอนค่ะดึงมาจากคนอื่นสอนม.4 และ 5 คิดในใจกูตายแน่ๆ <laughs> หอดมือเวลาผ่านไปก็สิดีขึ้นเองมาเทอม2ได้ตารางสอนเป็นของเจ้าของอ่ะ เอาประสบการณ์ของข่อยเลยพี่น้องครับสุชาติก็คือ เปลี่ยนบอกง่ายๆเปลี่ยนที่ทำงานบ่อยมากนะคะทั้งที่เป็นครูอัตราจ้างเป็นพนักงานราชการบรรจุ ก็คือบรรจุ2ที่แล้วก็ย้ายเนี่ย แต่ละที่แต่ละหม่องนะคะบริบทต่างกันแต่มันอยู่ที่เรานะว่าเราจะปรับตัวได้ไหมนะคะคือ การปรับตัวเนี่ยเราจะต้องอันดับแรกเขาคิดก่อนว่าเอ้า ง่ายๆเลยถ้าเราไม่ทำงานเนี้ยเราทำงานอื่นได้ไหม ถ้าเฮ็ดงานอื่นบ่ได้ก็คืออย่างเดียวคือปรับตัวและทำใจ แล้วเวลาทำงานเนี่ยสูตรของสุชาติก็คืออย่ากักค่ะมีหยังใส่ให้เต็มใส่ให้เต็มไม่กักไม่หวงทำเต็มที่ผลมันออกมายังไงเราไม่สนใจ เราไม่รู้ว่าผลมันจะดีหรือไม่ดีจนกว่าเราจะทำงานนั้นสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็ การประเมินผลเนี่ยไม่ต้องรอให้คนเจ้านายเรามาประเมินหรอกค่ะ ผลสะท้อนจากตัวนักเรียนจากเพื่อนร่วมงานผู้นั้นผู้นี้บอกมาเฮาก็ยอมรับให้มันได้ค่ะนั่นคือผลสะท้อนที่แท้จริง แล้วคนส่วนมากนะคะมักสิมองแบบภาพความสำเร็จสวยหรูแต่ไม่มองว่าเอา แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เริ่ม เมื่อเช้านี้สุชาติไปเบิ่งคลิป ของคนคนหนึ่งเนาะเพิ่นเว้าถึงเรื่องของนักปีนยอดเขาเอเวอเรสต์ไหมพี่น้องนักปีนยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยเขาไม่ได้มองนะคะว่ายอดเขาสูงส่ำใดเขาเบิ่งว่า พื้นดินที่เขาสิเหยียบเนี่ยมันเป็นจังใด อันนี้น่าสนใจอันนี้ดีมากเลยค่ะก็คือหมายความว่า อย่าเพิ่งไปมองถึงความสำเร็จ ตอนท้ายค่ะเบิ่งตอนเนี่ยเขาสิเริ่มจังใดแล้วเราจะค่อยๆทำมันไปยังไง โดยไม่แคร์ว่าผลสำเร็จเบื้องหน้ามันจะเป็นอย่างไร บอกง่ายๆก็คือให้ลงมือทำก่อนนั่นเองค่ะ ทำแบบมีสติไง เนี่ย สิเหยียบอันพื้นตรงยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ย มันต้องมีสติแม่นบ่ ถ้าไปเหยียบถืกหม่องแหลมๆปุ๊บ มันก็อีกทำเตรียมตำตีนจังซี้แหมพี่น้อง นั่นแหละ เพราะฉะนั้น มีสติกับสิ่งที่เราทำแล้วลงมือทำค่ะ อย่าไปคิดมาก พอถ้าเราคิดว่ามันสิสำเร็จบ่ มันสิดีบ่ มันสิล้มเหลวบ่ ล้มเหลวมาอีถืกด่าบ่ สิถืกคนย้องบ่ นั่นน่ะ เฮาเครียดแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นลงมือทำเลยนะคะ สุชาเป็นกำลังใจให้ค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะ ผ่านมากะโดนเติบแล้วค่ะ เดี๋ยวสุชาขออนุญาตพี่น้องไปเตรียมสอน แล้วก็มีโอกาสนะคะ สิอัดคลิปแบบนี้ดุๆ คันถ้าพี่น้องผู้ใดมักก็ให้กำลังใจสุชาแหน่ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มา ถ้ามักแนวแบบเนี้ย แนวคลิปแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็สุชาก็จะได้ผลิตคลิปแนวนี้ออกมาบ่อยๆนะคะ พี่น้องขา ลาไปก่อนคลิปนี้ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ